โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะผมอยู่ในช่อง ICE TV นะผมวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องที่เคยสัญญากันไว้วันพฤหัสใช่ไหม แต่พอดีว่ามือมันคันไงครับผมก็จะมาเปิดแพ็ค อยู่ในตุ๊ดนะผมก็มีโรนัลโดแล้วเนี่ยแป๊บนึงครับ โอเคมาแล้ว ต้องออกไปใหม่แป๊บนึงครับ ตามที่สัญญาผมมีแค่ สองตัวที่ผมจะบอก ครับ เข้าไปทีมหลักเลย นี่ผมมีโรนัลโดตัวหนึ่งแล้วนะผม แล้วก็ ตัวนี้นะผมนี่มีสองตัว ของยูไนเต็ดบอลดำนะผมก็เอ้ยมีสามตัวเลยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างใน แต่ผมอยากได้แบบนี้มากกว่ามันเท่กว่านะผม เนี่ยผมอยากได้ยูไนเต็ดแบบนี้เท่กว่าครับผมเข้าไปดูก่อนว่ามีตัวยังไงบ้าง ได้โอ้ยังเอาอ่ะ ครับผมจะเปิดกล่องแรก ครับผม กล่องแรกเลยโดครับน้องชายหาพี่แล้วลูกรัก ดูก่อนนะผมว่าจะได้ตัวอะไร เฮ้ย ใครอะโดป่ะ เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ครับผมใครอะผมไม่รู้จักอะ อ๋อผมไม่ค่อยรู้จักนักบอลครับ ก็ได้อยู่ก็ไม่ว่ากันก็มาดิครับผม ตัวที่สองแล้วผม สองรอบสุดท้ายมาโกก็ได้มาขอเป็นตัวริมซ้ายเลยแล้วกัน ไป มาว่ะจังหวะนี้ ลุ้นว่ะเกิดมาไม่เคยลุ้นขนาดนี้เลยโอ้โหโกมาครับผมสุดยอด ไม่รู้ว่าจะหนึบหรือเปล่าครับผมแต่ผมก็จะเอาไปใช้ละกัน โกยูไนเต็ด ได้อยู่ไม่ว่ากัน แล้วก็มาละกล่องสุดท้ายแล้วผมจะเปิด ไม่พูดอะไรเพลงไป ปุ๊บ ใคร แต่ได้โอ้โหซ้ำโอ้โหอยากเกลือ คิดเอา กูเกิดมาก็ไม่เคยได้ซ้ำนั่นแหละไอ้โก ไม่เป็นไรพอแค่นี้แหละครับนะก็คิดเอาแล้วกัน นะกล่องนี้ดีขนาดไหนก็คิดเอา ให้ทุกคนคิดเอา มีแพ็คอะไรอีกบ้างเดี๋ยวจะเติม แพ็คนี้มีตัวดีป่าวะ ลุ้นได้แต่บอลท้องอย่างเดียวนะกูว่าเด้อ มาดูสแต็กตัวนี้ก่อน ถ้าใช้ทีมของเขาก็โอ้ ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่มากนะสำหรับผม เอ้ย แค่นี้ผมว่าน่าจะดีอยู่ ไม่เย่ แล้วเราจะไปจัดทีมกันดูนะครับน้องๆเฮ้ยได้กล่องมาด้วย เฮ้ยโหได้500เองควาย เอา เราจะมาดูกัน นี่เนี่ยผมอยากได้ช็อตภาพแบบนั้นอะ คือของไอตัวนั้นนะแม่งโคตรดี SS ทันตัวไหนได้ 4โอ้โห ใส่ไม่ได้อะคิดเอา โกนี่โหดเอ้ยโก90เลยนะเว้ย โอ้โห จะใส่แม่งไปเถอะลองดูสแต็กเราค่อยไปอัพก็ได้ เฮ้ย เลื่อนไม่ได้ขอแบบ ดูสแต็ก โหมันก็ดีอยู่แหละ อัพเลยไหมล่ะทุกคน ไปอัพก่อน มีที่อัพเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่อัพแล้ว โหมี2อัน เฮ้ย ได้อยู่ ได้แต่ไม่มาก 32เฮ้ย ดูนะผม เยอะอยู่อ่ะเยอะอยู่อ่ะ3เอง กูขายโกทิ้งแม่งเลย ตัวไปเทรดเอาโกตัวเดิมไปเทรดดีกว่า ดูทรงว่าโกตัวใหม่แล้วโหดกว่าเยอะแล้ว ไม่รู้ผมคิดฉลาดหรือเปล่าแต่ไม่รู้ผมเทรดว่า มันกากครับน้องๆ คือกูไม่ชอบอะเอาง่ายๆนะ นี่เทรดไป2ตัวเอ้ยไม่เทรดดิเขาเรียกว่าเป็นกรรมการ 2ตัวนี้เพื่อเราได้มาอีกตัวนะจำเลย ไปซะไป ฮะ What ไม่แค่นี้ กูสมเพศแทนนะครับ <laughs> อเล็กซานเดอร์ถูกว่ะ อ่านผิดแล้วแหละปล่อยแม่งเหอะเอา5เวล <coughs> วาเวลนี่เพิ่งได้92โกยูนิตุสหรือเปล่าผมอยากรู้คอมเมนต์ใต้ล่างผมด้วย ดูสเต็ปกันก็ โอ้ได้อยู่นะได้อยู่เลย ได้อยู่เลย SS นี่มันเปลี่ยนเป็นอะไรได้มั่งครับ โอ้เป็นกองหน้าด้วย โบะ จะลุ้นดูแล้วจบกับทุกคน ฟูทีมอยู่ในตุ๊ดบ่นี่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ไม่เอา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  ได้อยู่นะก็ได้อยู่ กูคิดผิดไปไหนไข่โก้เนี่ยกูคิดผิดว่านี่ ไม่เป็นไรครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจบแค่นี้แหละ มันเกลือครับน้องๆครับผม ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เปิดนี่ดิอันนี้อะไรบอลทอง ไปไปไม่คิดอะไรหรอก วิ่ง ต้องลองทีมเลยวะ ดูสิใครบ่นี่มียันด้วย ยันอย่างเท่อะ รู้ละใคร รู้ละ อ๋อไม่ใช่ที่กูคิด คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีกล่องอะไรดีๆเดี๋ยวผมมา ไปละ ขอกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ คลิปนี้สวัสดีครับออกเกลือ